แม่ที่ดีสำหรับพี่คือแม่ที่เสียสละตัวเองเพื่อลูก หลายครั้งความเป็นอีโก้ของพ่อแม่ขอโทษไม่เป็น
ฉันไม่ได้มีเวลาให้ลูกในเวลาที่ลูกต้องการฉัน
คิดถึงตัวเองเยอะไปจนลืมคิดถึงลูกของเรา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Women to Women เรื่องที่ผู้หญิงอยากรู้
และเรื่องที่ผู้หญิงอยากจะเล่าค่ะ
วันนี้ก็พบกับเอิญแล้วก็พี่ซาร่านะคะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ใกล้จะถึงวันแม่แล้ว ทีนี้มันก็มี topic ที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่า ความเป็นแม่เนี่ยมันเชื่อมโยงกับความเป็นผู้หญิงของเรา
ใช่ค่ะ
มากๆอย่างถ้าเป็นช่วงอายุเอิญเนี่ยก็อาจจะเป็นอนาคตเดี๋ยวเราก็ต้องเป็นแม่ แต่พี่ซาร่าเป็นแม่แล้ว
เต็มรูปแบบเต็มเวลาค่ะ
<laughs> อ๋อแม่ไม่มีแม่พาร์ทไทม์ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ แม่นี่คือ 24 ชั่วโมงพักไม่ได้ป่วยไม่ได้ ยิ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยค่ะ
วันนี้เราน่าจะได้คุยกันเรื่องนี้มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
พี่ซาร่าในมุมของการเป็นแม่ รู้สึกว่าลูกที่ดีอ่ะควรจะเป็นยังไง
มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้สำหรับตัวพี่นะคะ คือลูกที่ดีเนี่ยตามหลักการของพระคัมภีร์เลยก็คือต้องเชื่อฟัง แต่การเชื่อฟังนั้นก็ต้องกลับมาที่แม่อีก แม่ต้องไม่บังคับลูกจนเกินไป ต้องไม่ขีดเส้นว่าลูกต้องซ้ายอย่างเดียว หรือต้องขวาอย่างเดียว ต้องทำแบบนี้จนลูกกดดัน เพราะฉะนั้นลูกที่ดีในสายตาของแม่สำหรับพี่ก็คือเขาเชื่อฟัง เวลาเราบอกให้เขาทำอะไรสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังมีมุมให้เขาต้องตัดสินใจเลือกเพื่อที่จะทำให้เขาเติบโตขึ้นและมีความมั่นใจในตัวเอง
มันคล้ายๆกับอย่างนี้ไหมคะว่าการเป็นแม่เนี่ยบางทีเราวางกรอบบางๆให้ลูกเหมือนกับว่าเป็นแบบอ่ะเนี่ยมีพื้นที่ให้คุณวิ่งเล่นเต็มที่นะแต่อยู่ในกรอบแบบนี้มันปลอดภัย
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
แต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็มีสเปซที่จะทำอะไรก็ได้อย่างอิสระภายใต้ความปลอดภัยที่เราวางเอาไว้
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราบังคับเขาแล้วก็ขีดเส้นให้เขาทั้งหมด โตขึ้นเขาจะไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะเขาไม่เคยตัดสินใจ แต่ถ้าวันนี้เราทำกรอบให้เขา แต่กรอบนั้นเป็นกรอบบางๆ ที่เรารู้ว่าถ้ายูไม่ออกนอกกรอบเนี้ยก็คือจะไม่อันตราย เพราะฉะนั้นในมุมตรงเนี้ยอะไรที่เราดูแล้วไม่อันตรายเขาต้องตัดสินใจเอง จะซื้ออะไร จะไปไหน จะทำอะไร ชอบไหม ก็ต้องตัดสินใจเอง แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือต้องบอกลูกด้วยค่ะว่าผลของการตัดสินใจนั้น ถ้าลูกเลือกแบบนี้มันจะเป็นยังไง consequence ค่ะ ก็คือเราต้องบอกเขา แต่ถ้าเขาจะเลือกแบบนั้น ก็ได้ แล้วแต่แต่อยู่รับผลนะ มันคือการสอนลูกให้มีความรับผิดชอบ
แล้วถ้าเกิดเขาแบบว่าไม่เอาอ่ะงอแงขึ้นมาฉันเลือกผิดแต่ก็ฉันงอแงขึ้นมาร้องไห้เสียใจโวยวาย
ถ้าเขาโวยวายเราก็จะต้อง ถอยหลังออกมาสเปซให้เขาอยู่กับตัวเขาเองก่อนค่ะ เราไม่สามารถจัดการอะไรได้ในขณะที่ฝุ่นมันตลบ ยูต้องจัดการอารมณ์ตัวเองเราเป็นแม่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตเขาทุกส่วนถ้าเขามีอารมณ์ที่เขายังจัดการไม่ได้นี่คือหน้าที่ของเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราสอนลูกตั้งแต่เด็กและเราสอนให้เขา manage อารมณ์ตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะเขาจะเริ่มทำได้ทุกอย่างมันคือการฝึกฝน แต่ถ้าเราอ่ะคอยเข้าไปทุกครั้งที่เขาแบบล้มเจ็บนิดหน่อยหรือว่ามีปัญหานิดนึงจะต้องเข้าไปช้อนทุกครั้งลูกจะไม่รู้จักการแก้ปัญหาแล้วจะไม่รู้จักวิธีการที่จะ manage อารมณ์ตัวเอง
พี่ซาร่าพูดถึงว่าถ้าหากว่าเขาล้มเราก็ต้องปล่อยให้เขาเหมือนกับผ่านเหตุการณ์มาเองแต่เอิ้นมีคำถามเล็กน้อยว่าพ่อแม่บางคนก็เป็นแบบนั้นนะคือถ้าลูกล้มลูกทำอะไรผิดปั่นจักรยานแล้วมันล้มขึ้นมาก็แบบว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแต่คือแบบเจ็บอะมีแผลอะแบบนี้มันจะกลายเป็นเด็กมีบาดแผลไหมว่าในเวลาที่เขาต้องการพ่อแม่พ่อแม่ไม่ได้ไปหาเขา
ใช่ อยู่ตรงนั้นคือแต่ละสถานการณ์พ่อแม่จะมีสัญชาตญาณความเป็นพ่อแม่อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้น ตรงเนี้ยถ้าเรารู้ว่าลูกต้องการเราเขาไม่ไหวแล้วเนี่ยพ่อแม่ต้องช้อนคือพ่อแม่จะมีสัญชาตญาณอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่ถ้าตรงไหนที่เราดูแล้วว่าเขาไปต่อได้เราต้องปล่อยเพราะว่าถ้าทุกครั้งที่เราจะต้องคอยประคบประหงมเขาเขาก็ยังคงจะต้องเป็นอะไรที่บอบบางอยู่ตลอดแล้วโลกข้างนอกอ่ะ มันยังไงก็แล้วแต่มันจะต้องเจอคนที่ไม่ดีอ่ะแล้วลูกเราจะรับมือยังไงแล้วเวลาเจอคนไม่ดี manage อารมณ์ตัวเองไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วเขาจะอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นมันต้องเทรนตั้งแต่เด็ก
ใช่ เมื่อกี้ถามไปถึงว่าลูกที่ดีสำหรับคุณแม่ควรเป็นยังไงแล้วได้ถามในมุมแม่บ้างว่าแล้วแม่ที่ดี <laughs> พี่ซาร่าว่ามันมีคำจำกัดความไหมคะ
คำว่าแม่นะคะลึกๆเข้าไปของผู้หญิงทุกคนเขาจะมีสัญชาตญาณความห่วงใยความรักความเมตตาเมื่อเขามองลูกของเขาเพราะว่าอยู่ในท้อง9เดือนเนาะก็สร้างมาจากเลือดเนื้อที่พระเจ้าใส่เข้ามาในท้องของแม่แล้วกว่าจะเติบโตขึ้นมามันมีความผูกพันบางอย่างอยู่แล้วแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยแม่บางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับลูกแม่บางคนอาจจะทิ้งลูกไปหรือแม่บางคนอาจจะปล่อยลูกไว้กับครอบครัวอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถจัดการกับตัวเองได้ซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องแยกออกไปว่าเพราะว่ามันจะมีเด็กยิ่งเป็นประเทศไทยอะเรื่องนี้เยอะมากการหย่าร้างแล้วทิ้งลูกไว้ซึ่งเราก็เข้าใจนะคะคุณแม่ในหลายๆมุมว่าบางคนเขาเป็นแม่ที่เขาอาจจะยังกลัวเรื่องของการทำมาหากินเราจะอยู่ดูแลลูกยังไงอาจจะมีความเห็นแก่ตัวคิดถึงตัวเองเยอะไปจนลืมคิดถึงลูกของเราแต่แม่ที่ดีในมุมของพี่พี่มองว่าเราต้องเสียสละอันดับแรกคิดถึงตัวเองให้น้อยที่สุดถ้าเราอยากจะมีความสุขและอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกเราจริงๆตอนนี้เขาโตขึ้นอ่ะมันคือการเสียสละและวางชีวิตตัวเองลงในทุกมุมที่เราต้องการบางทีเราอยากเที่ยวเราอยากกินเราอยากเจอเพื่อนเราอยากใช้ชีวิตแบบที่เราใช้ก่อนที่เราจะมีลูกแต่พอเรามีลูกแล้วเราไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้เลยแล้วบางครั้งเสียงเรียกร้องของลูกอ่ะอยากต้องการเราตลอดเวลาซึ่งเราอยากทำสิ่งที่เรารักเหลือเกินแต่เราก็ทำไม่ได้เพราะว่า เราเลือกลูกก่อนแล้วนี่แหละค่ะมันเป็นจุดที่คำจำกัดความของแม่ที่ดีสำหรับพี่คือแม่ที่เสียสละตัวเองเพื่อลูกคำเดียวเลยเพราะถ้าอยู่เสียสละแปลว่าอยู่รัก <laughs> ถูกปะคำว่าเสียสละมัน overall อ่ะ
แล้วช่วงนี้คือแบบพ่อแม่ยุคใหม่เป็นอย่างนี้ก็คือว่าฉันเนี่ยอาจจะเกิดมาเพื่อมีสามีหรือภรรยาแต่ฉันอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีลูกก็ได้เพราะว่าฉันอยากจะมีลูกเมื่อพร้อม
คำว่าพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรู้สึกว่าพร้อมเมื่อต้องแบบมีเงินจำนวนเท่านี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าต้องมีสามีดีเบอร์นี้ถึงจะมีลูกได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความพร้อมอ่ะมันไม่มีจริงในโลกใบนี้ค่ะ <laughs> มันไม่มีจริงนะมันมีจริงด้วยเหรอความพร้อมอ่ะไม่งั้นค่ะเขาจะมีคำบอกว่าเวลาคุณกลัวอะไรอ่ะให้คุณทำทั้งที่กลัวถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเหมือนกันถ้าคุณอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกหรืออยากจะทำอะไรคุณต้องทำทั้งที่คุณกลัวเนี่ยแหละหมายถึงมีทั้งที่กลัวเนี่ยแหละเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคุณเลี้ยงได้อยู่แล้วคุณย้อนกลับไปสิอดีตอ่ะเขามีลูกกัน10 กว่าคนเขาเลี้ยงกันยังไงเขาพร้อมเหรอ <laughs> ถามจริงแล้วเขาก็เลี้ยงเรามาได้จนมีทุกวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะต้องคิดออกนอกตัวนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะคิดถึงตัวเองเยอะไปว่าเฮ้ยกลัวจะเลี้ยงแล้วแบบไม่ดีกลัวจะแบบส่งอินเตอร์ราคาสูงเหมือนคนอื่นไม่ได้อะไรแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้คือคุณคิดเยอะไปในเรื่องของความต้องการของลูกมันอยู่ที่ว่าเราเลี้ยงยังไงถ้าเราเลี้ยงลูกให้ติดกับวัตถุติดกับสิ่งของเขาก็จะติดกับสิ่งนั้นค่ะแต่คุณสามารถให้ของขวัญเขาได้นะในบางครั้งแต่ไม่ใช่ว่าฟุ่มเฟือยแบบทุกอย่างต้องเป็นแบบโอ้โหของเล่นราคาแพงต้องอยู่โรงเรียนอินเตอร์แบบนี้เท่านั้นอย่างนั้นเท่านั้นคือเราเนี่ยแหละมีความคิดที่กักขังตัวเราเองเราเหมือนเราทำกรอบให้ตัวเราเองแล้วเราคิดว่าเนี่ยแหละคือกรอบของฉันคือความพร้อมของฉันเนี่ยกรอบเนี่ยถ้านอกกรอบเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยแหละอาจจะต้องกลับมาปรับที่ทัศนคติของตัวเอง
เดี๋ยวนี้คนก็แต่งงานตอนอายุน้อยลงใช่ไหมแล้วคำคำนี้มันก็เลยจะผุดขึ้นมามากขึ้นว่าฉันอยากที่จะพร้อมก่อนสักประมาณ35ละกันถึงจะค่อยมีแล้วก็ถ้าฉันจะมีลูกเนี่ยลูกคงต้องการบริเวณฉันน่าจะต้องมีบ้าน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีรถและสมัยนี้เองอย่างพี่ซาร่าพูดนะว่าโรงเรียนอินเตอร์ ต้องไปเพราะถ้าไม่อินเตอร์เนี่ยฉันไม่อยากจะให้ลูกไปเจอกับสังคมเพื่อนแบบนั้นแบบนี้การที่คนสมัยใหม่คิดแบบนี้ในเรื่องการมีลูกมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองที่มีความขมขื่นกับสิ่งนั้นหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเวลาเราขมขื่นกับสิ่งที่เราได้รับมาตอนเด็กๆเราอาจจะรู้สึกว่าเราเรียนโรงเรียนไทยธรรมดาเราโดนเพื่อนดูถูกเราไม่ได้แบบ มาจากชาติตระกูลที่ดีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้ลูกอ่ะไม่เป็นเหมือนเรา เราอยากให้ลูกอ่ะมีทุกอย่าง แบบไม่ต้องขาดเหมือนที่เราที่มันเติบโตมาไม่มีอะไรเลยแต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่ การที่ลูกจะเติบโตขึ้นมาได้แข็งแรงไม่ได้หมายความว่าเขาต้องมีทุกอย่างคนที่มีทุกอย่างไม่มีความสุขเยอะแยะไปค่ะหลายๆคนที่ตอนนี้เจนใหม่ๆเป็นซึมเศร้าเยอะแยะมากเด็กอินเตอร์
ใช่
เด็กอินเตอร์ทั้งนั้นเลยที่แบบค่าเทอมปีละล้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะเด็กพวกนี้ไม่เคยมีภูมิคุ้มกันกับคำว่าไม่ เพราะชีวิตเขามีแต่คำว่า yes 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 พอวันหนึ่งเขาต้องผิดหวังแค่เรื่องเล็กๆว่าไม่ อันนี้ไม่ได้ คนข้างนอกไม่เป็นดั่งใจเขาเหมือนคนในบ้าน รับไม่ได้ คิดมาก ทำไม แล้วก็มีตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ซึมเศร้า พ่อแม่แก้ยังไงก็พาลูกไปหาหมอเพราะว่ามีเงิน แต่มันไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง ถ้าเราเลี้ยงลูกด้วยวัตถุ สุดท้ายจุดจบมันก็จะไปจบแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาปรับที่ทัศนคติของพ่อและแม่ ว่าถ้าเราจะมีลูกอ่ะ เราอย่าไปคิดว่าเงินคือคำตอบของความสำเร็จและความสุขของลูกเรา แต่ว่าแน่นอนว่าเงินอ่ะมันเป็นสิ่งที่ซื้อความสะดวกสบายในชีวิตของเราและลูกของเรา มันเป็นใบเบิกทางที่จะทำให้ลูกของเราได้อยู่ในสังคมที่ดี แต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง มันไม่ใช่คำตอบของคำว่าความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต แล้วในยุคนี้โซเชียลอ่ะ คือพูดกันแต่เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของเงิน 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 ใช่ เงินมีความสำคัญกับชีวิต แต่มันไม่ได้มีคุณค่าขนาดที่จะสามารถแบบโหจำกัดเลยว่าคนนี้ควรเกิด คนนี้ไม่ควรเกิด ฉันไม่ควรให้กำเนิดลูก เพราะว่าฉันไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กหลายคนที่เจอความยากลำบาก ไปย้อนดูประสบความสำเร็จทั้งนั้น เพราะเขามีภูมิคุ้มกัน เขามีสแตรงค์เขามีภูมิคุ้มกัน เขาแบบถ้ายิ่งเป็นนักสู้ เขาสามารถกลับขึ้นมารวย กลับขึ้นมามีหน้ามีตาในสังคมเขาเป็นได้หมดค่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าคุณเลี้ยงลูกยังไงมากกว่า คนมักจะมองข้ามไอ้เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว คือเห็นอยู่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยที่เขาเป็นนางงามแอนนาเสือ คือพ่อเขา กวาดถนน แม่เขากวาดถนน แต่มันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาพร้อม คุณคิดว่าเขาพร้อมเหรอเงินเดือนเท่าไหร่ แต่เขามีความรักที่พร้อมไง มันไม่ใช่จำนวนเงินที่พร้อมแต่หัวใจความเป็นพ่อแม่ที่มันพร้อมแล้วมันใส่สุด ให้กับลูกของตัวเอง แล้วลูกเขาได้รับ แล้วลูกเขาเติบโตมาเป็นไง เรียนได้เกียรตินิยม แล้วก็เป็นนางงาม เขาพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะมันอยู่ที่พ่อแม่ แล้วสิ่งที่สำคัญคือความรัก อันนี้คือสำคัญมาก เพราะความรักคือพลัง แล้วพอเด็กได้รับมากๆ เขาจะมีพลัง เพราะเขาจะมั่นใจ ไปอยู่ตรงไหนเขาจะแบบแม่พ่อแม่เป็นอย่างนี้ เขาอยากจะช่วยพ่อแม่เขาให้พ่อแม่เขามีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุกอย่างมันคือเริ่มต้นที่ความรักในครอบครัว
แต่ถ้าหากว่าหลายๆบ้าน มันพลาดไปแล้วอ่ะพี่สาราแบบฉันไม่ได้มีเวลาให้ลูกในเวลาที่ลูกต้องการฉันในเวลาวัยเด็กใช่ไหมคะที่เด็กๆต้องการพ่อแม่ ฉันผ่านเวลานั้นมาแล้วลูกฉันโตขึ้นมาอายุ20กว่าแล้ว มันไม่ทันแล้วพี่ซาร่าว่าเขาจะไปแก้ไขอะไรได้อะ
ก็อย่ากลับไปมองที่อดีตที่เราเคยทำผิดพลาด หลายคนอาจจะไม่ได้อยู่กับลูกหรือว่าทิ้งลูกไปในวันนั้นที่เราอาจจะเด็กเกินไปอาจจะคิดน้อยไปในวันนั้นก็อย่ากล่าวโทษอย่ารู้สึกผิดอย่ารู้สึกแย่กับตัวเองมันผ่านไปแล้วอดีตแต่วันนี้เราทำอะไรกับมันได้ในขณะที่ลูกเราโตแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรในปัจจุบันได้ไหมอาจจะต้องพูดดีๆกับลูกหรือเปล่าหรืออาจจะต้องขอโทษลูกในวันนั้นไหมการที่เป็นพ่อเป็นแม่มันต้องขอโทษเป็นนะคะอะไรเราผิดเราต้องขอโทษกระทั่งเราเป็นผู้ใหญ่เราผิดตรงไหนแมนๆค่ะขอโทษขอโทษแล้วขอโทษด้วยความจริงใจแล้วลูกอ่ะเขารอฟังอยู่หลายครั้งความเป็นอีโก้ของพ่อแม่ขอโทษไม่เป็น เพราะเราถือว่าเรามีสิทธิ์เพราะฉันคือแม่ฉันให้กำเนิดเธอมามันไม่เกี่ยวมันคนละเรื่องกัน <laughs> เพราะฉะนั้นมองแล้วก็แยกประเด็นการให้กำเนิดเป็นส่วนหนึ่งการเลี้ยงดูเป็นส่วนหนึ่งแล้วตรงไหนที่มันทำให้ครอบครัวของเราในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถกลับมารักกันได้เรื่องของการเลี้ยงดูหรือเปล่าที่ทำให้ลูกบาดเจ็บที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งเพราะฉะนั้นพ่อแม่อาจจะต้องกลับมาเช็คตัวเองแล้วมีความถ่อมตัวถ่อมใจลงแล้วก็ยอมรับผิดก้าวต่อไปกับลูก เพราะว่าถ้าเราบอกรักลูกอะแล้วลูกยังไงก็รักแม่ค่ะพูดจริง แต่ส่วนใหญ่อะแม่ไม่ค่อยยอม <laughs> จริงๆส่วนใหญ่คนเป็นแม่เป็นพ่อจะไม่ค่อยยอมค่ะเพราะเขาจะมีอีโก้ของเขาเป็นธรรมดาแต่ถ้าวันนี้เราอยากจะให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราอะกลับมาดีอยากจะแก้ไขอดีตที่มันผ่านไปแล้วที่เราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เราแก้ปัจจุบันตัวเราเนี่ยแหละอาจจะต้องปรับทัศนคติ ยอมอ่อนลงขอโทษลูก แล้วก็กอดเขา ลูกต้องการแค่นี้ค่ะเขาต้องการแม่ที่กอดเขาแล้วบอกรักเขา
อืม